สวัสดีค่ะเพื่อน
ๆ สวัสดีค่ะ
ป้าควรคนรักเกษตรนะคะ เรามาหาป้าควร เราก็จะไปเที่ยวสวนมันแซงป้าควร อ้ายขับรถ
เยี่ยม
ค่ะ
ไปเยี่ยมบ้านป้าควรแล้ว
ป้าควรจะพาไปเที่ยวสวนมันแซงนะคะเพื่อนๆ ออกจากบ้านป้าควรมาก็ไม่ไกลป้าควรบอกอะเดี๋ยวก็ถึงนะคะ
แรงๆของก็จะเหี่ยวหน่อย
เป็นถนนคอนกรีตนะคะเพื่อนๆเนี่ย ทางไปสวนป้าควร
อ่ะโอ้เลยเลยแล้วเลยแล้วเลย
ข้างหลังเหรอ
มองกล้อง
ตรงไหน
อีกนิดเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อเลี้ยวตรงนี้เลยอ้ายถอย
ตรงนี้เหรอ
จ้า
นี่เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวเลยลืมมัวแต่มองกล้อง มัวแต่มองกล้องลืม
อ้าวไปเลี้ยวตรงนี้ทางเข้าสวนป้าควรนะ
ตรงนี้ก็จะลงไปแม่น้ำมูล
ลงไปแม่น้ำมูลได้ด้วย
ทางลงแม่น้ำมูล
อ๋อ
ปีที่แล้วน้ำมันขึ้นมานี่ถึงเลยประตูบ้านเลยเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เอาประตูนี้สวนอยู่ตรงนี้
จ้ะ
ในสวนป้าควร
เนี่ย
สายมือเนี่ยเหรอ
อ๋อ
แล้วเข้าตรงไหนอะ
เนี่ยเข้าตรงนี้แหละตาข่ายนี่แหละ
อ๋อ
รถเข้าไม่ได้นะต้องจอดอยู่แถว
รถเข้าไม่ได้ แล้วมีคนขี่มาทางนี้ไหม
นานๆที
นี่เดี๋ยวเขาไปจอดตรงนี้
เดี๋ยวอ้ายไปจอดตรงนู้นเดี๋ยวอ้ายจะไปจอดตรงนู้นนะคะเอาเราลง ไปดูสวนกัน
หนางออกทุกคนนะตัวขาวๆดึง
ลงรถแล้ววาบเลยเนาะเข้าตรงเนี้ยเหรอป้าควร
จ้า
อ๋อ
พาอ้ายเอ็มมาเที่ยวสวนด้วยนะคะ สวนมันแซงป้าควร
อายเอารถไปจอดตรงนู้นแหละป้าควรตรงนี้กี่ไร่สวนเนี่ย
ไม่ถึงเนี่ยปลูกเยอะเลย แต่มันแรงเราไม่มีไงเอ็ม
เออ เอาที่เราทำไหวป้าควร
แล้วก็ปล่อยทิ้ง
นิดเดียวแหละพอแล้วเออ
กำลังปลูก
นี่อะไรเนี่ยบวบ
อันนี้บวบฝั่งนี้ก็จะเป็นบวบเนี่ยอู้ตอนเช้า
มันจะไม่เหี่ยวเนาะ
เลยเหี่ยวหมดละ
เออ นี่แดดมันออกมันก็เลยเหี่ยว
นี่มันแซงปีที่แล้วเห็นไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ยที่ป้าขุดเนี่ย
ตรงเนี้ยเนี่ยเหรอ
ป้าขุดแล้วเสร็จแล้วปีที่แล้วปีนี้เราไม่ได้ปลูกมันก็จะขึ้นแบบนี้
อันไหนป้าควรอันเนี้ยเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อมันแซง อืม
แถวนี้เราจะไม่ได้ปลูก แล้วมันจะขึ้นแบบนี้
ไอ้ที่มีไม้นี่ปลูกใช่ไหม
ไม่ได้ปลูก
อ๋อไม่ได้ปลูกเอาไม้มาใส่เอา
ตรงนี้ไม่ได้ปลูกเลยเอาไม้มาใส่เอาเพราะว่ามันขึ้นมา แล้วก็เอาไม้ช่วยพยุงมันขึ้น
อืม อ๋อ
มันจะได้ขึ้นไปข้างบน
แล้วมันขึ้นสูงเท่าไหร่ก็คือมันงามเท่าไหร่มันก็จะได้ไอ้นั่นเยอะใช่ป่ะ
สูง ใช่
ได้หัวเยอะ
อืม อุ้ยดูร้อนมาก
อืมเหี่ยวหมดเลยเนาะ
เหี่ยวเลยตอนกลางวันน่ะดูไม่ได้
เออนี่
ถ้าตอนเช้าก็พอได้อยู่
สวน
นี่
โอ้ยมีหน่อไม้ฝรั่งด้วย
นะ
<laughs> อ๋อนี่ที่ป้าควรปลูกมันแซงก็คือสองร่องนี่ใช่ไหม
ใช่ จ้า
แล้วก็ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นด้วยเต็มหมดเลยน่ะ
อืม
นี่ ริมรั้วฝั่งนู้นฝั่งนู้นเต็มหมดเลยน่ะ
อ๋อ
ที่ปักไม้ไว้น่ะ
เออ
อืม เนี่ยขนาดของยังเหี่ยวเลยแล้วคนจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
ใช่เนาะ ร้อนมันร้อนไงอากาศมันร้อน
อืม อากาศมันร้อน
อันนี้มันแซงนี่
อันนี้มันแซงมันร้อนมากเลยเนี่ย
เป็นแถวเลย นี่หน่อไม้ฝรั่งนะคะเพื่อนๆแล้วเขาใช้อะไรมาปลูกป้าควร
ผลไม้ ใช้เม็ด
อ๋อเหรอ
เมล็ด
เมล็ดมัน
ใช่
อ๋อเหลืองๆนั่นใช่ไหม
ใช่
อืมเหลืองๆนั่นคือแก่แล้ว
คือแก่แล้ว ทำพันธุ์ได้เลย
อืม
แต่ป้าไม่ทำอะไรหรอก
เดี๋ยวหนูเก็บไปปลูกสัก
เก็บเลย
หลายสองสามต้น
ใช่เอาไปปลูกเอาไป
ลองดูแต่ไม่เคยปลูกหรอกนะจะไปปลูกริมบ่อลองดู
อืม อืม
เอาไปปลูกริมบ่อกุ้งค่ะเพื่อนๆว่าจะเป็นไง <laughs> นี่โอ้โหป้าควรนี่ใช้พื้นที่ได้ ดีจริงๆเลย
ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักเอามาเท
อ๋อนี่
ให้ดินมันหลวม
แดดมันร้อนนะเนาะมันก็เลยเขียวเนี่ย
อืม อืม
มันแซงทางนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
เนี่ย
เนี่ยหมดเลย
เนี่ย หมดเลยโอ้โหนู่น
มันแซงหมดเลย
นี่ขึ้นต้นมะขามเทศไปด้วย
เออเวลามันขึ้นสูงๆมันก็อยู่ข้างบนเลย อันนี้มันจะคุมต้นมะขามเทศ
อ๋อ เออ
แล้วมันก็จะ มี
นี่มาแล้วสาวๆ
หมาก
<laughs> ลูกสาวป้าควร
มันก็จะเป็นแบบนี้
เออ
แต่ถ้าป้ามีแรงนะโอ้ยไม่อยากจะพูดเลย
เนาะ
ฝั่งนู้นที่ป้าเก็บผลผลิตเนี่ยฝั่งนู้น
เออ
ได้8,000 กว่าบาทเนี่ย
เหรอ
ปลูกฝั่งเดียวแล้วก็มาตรงนี้นิดนึง
อืม
ปีนี้ขยายเต็มเลย
เออเนี่ย
ลองดูว่าจะสู้แรงไหมไหวไหม
<laughs> เราก็มาดูตอนเช้าเลยกับตอนเย็นเลย
เออตอนเช้ากับตอนเย็น
เออไปเดี๋ยวไปดูทางนี้ดิ
ลืมลงรถมีหมยังดีเด้
<laughs>
มีหมยังดี แต่ลืมอยู่ในรถ
เออ
มีร่มอย่างดีแต่ร่มอยู่ในรถ
เออไปเราเดินดูทางนี้นิดนึง นี่มันแซงทางนั้นเลย
โอ้ยว่านกูลืมมึง เขามางมหอย
เหรอ หอยอะไร
จุ๊บหอยจุ๊บ
อ๋อ
เออ ลืม
นี่ โอ้ย
ว่าจะมาถ่ายคลิปหอยจุ๊บเขาไงแต่ลืม
ตรงนี้งามเนี่ย
อุ้ยตกน้ำหรือเปล่าเออ
เนี่ยงาม
ที่คูณ
เนี่ยเนาะ ตรงเนี้ยเนี่ย
ใช่ ตรงนี้สวย
เออเนี่ย
ตรงนี้ประมาณ2 เดือนกว่า3 เดือนเข้าแล้วมั้ง
เหรอ
ใช่ ไอ้ตัวนี้ประมาณเดือนกว่าไอ้เล็กๆอ่ะ ปลูก ตามแรงตามแรง <laughs> ปลูกตามแรง
ใช่ อืม
เอ็มมะนาวมีไหมที่บ้านมีมะนาวไหมไปเอามะนาวมากินนู่นมะนาว
ฮะ อ่ะ เราไปดูกัน
ไปดูสวนมะนาวโอ้ยมันเหี่ยวสงสาร
ฉันปลูกต้นเดียวแหละ แต่ว่าไม่มีลูก ยังไม่มีลูกให้กิน
เนี่ยเก็บมะนาวไปกินด้วย
เพราะว่าไม่ได้ดูแลมัน <laughs> มันเลยไม่ออก
อันนี้ก็มีแต่ลุงแกมาดูแล
เออ
ป้าก็ไม่ค่อยมาหรอก
มีมะเขือเทศมีกล้วย
หอมมะเขือเทศกำลังออกลูก
มีข่า
สารพัดปลูกทุกอย่าง
สวนอยู่ข้างบ้านคนดีไม่ไกลมากเนาะ
ใช่ เนี่ยฝั่งนี้ปลูกใหม่หมดเลยมันแตง
เออ นี่สวนมะนาว
แต่ฝั่งนู้นมันปลูกปีกายปีที่แล้ว
อ๋อ
มันก็ขึ้นเต็มเลย
นี่ร่องเราใหญ่เกินไปหรือเปล่าพ่อควร
ใหญ่
เราทำแบบร่องอ้อยไม่ดีกว่าเหรอ
ตาแกทำใหญ่แกบอกว่ามันจะได้หัวเยอะๆถ้าเราทำเล็ก
อ๋อ อ๋อ นี่
ขึ้นเต็มเลย
มันแฝงในกระสอบนะเพื่อนๆที่ป้าควรปลูกไว้ ป้าควรบอกถ้าเวลาได้เวลาแล้วเราจะกินก็เทออกมากินได้เลยไงนะ ไม่ต้องขุด <laughs> ง่ายดีจริงๆนี่เออ
เที่ยวเลยไม่ต้อง
ง่ายดีเนาะ
นี่แหละปีที่แล้วป้าปลูกฝั่งเดียวนี่แหละปลูกฝั่งนี้
นี่ ข้าวลมป้าควร ร้อน
ทีนี้ไม่ได้ปลูกเลยขึ้นเต็มเลยเห็นไหมไอ้เอ็มเนี่ย
อ๋อเหรอ ไอลากไปใช่ป่ะ
ลากไปแล้วก็ปลูก
อ๋อพอลากไปแล้วก็ขึ้นเองเลย
ขึ้นเองเนี่ย
แต่ถ้าไปอยู่กับแบงแสนจะงาม เพราะว่า บ้านเอ็มติดบ่อติดคลอง ก็จะงามนี่ ฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆนี่
มันจะเหี่ยวไปหน่อยเพราะว่ามัน
สู้แดดไม่ไหว
อืม
ตอนนี้เที่ยงพอดีเลย เขาลม ร้อน แล้วนี่ต้นอะไรเนี่ย ขนุนตาย
ขนุนตายเราก็เอามาทำค้างมันแซง
เออ ตายเพราะอะไร
น้ำมันแช่ปีที่แล้ว
อ๋อ อ๋อ ที่ว่าน้ำท่วม
ตายหมดเลยมะม่วงใช่
โอ้โห
น้ำขึ้นมาถึงนี่ใช่ป่ะ
ใช่นี่น้ำขึ้นมาถึงนู่น
ปีที่แล้วป้าควรบอกว่าน้ำขึ้นไปถึงตรงนู้นเลยนะครับเพื่อนๆนู่นน่ะ เนี่ย
มันขึ้น
แม่น้ำมูลใช่ป่ะ
มันขึ้นไปถึงตรงนู้น
โอ้เนี่ยขึ้นไปถึงนู่นเลย
มันจะขึ้นไป เกือบถึงบ้านยายตรงนี้
อืม เออ
ทีนี้มันท่วมเราก็เลยเอาดินมาใส่อีก ตรงนี้เราก็ใส่ไม่เยอะหรอก
อืม
มันกำลังขึ้น
อืม
ถ้าไม่ได้ใส่ดินนี่จะขึ้นเยอะกว่านี้นะ
เออ
เพราะว่าดินกบมันลึก
อ๋อดินกบมันไว้แล้วมันแทงขึ้นมาจากข้างล่าง
มันลึกมันแทงขึ้นมามันยังไม่หมด
อืม
อันนี้คือปีที่แล้วเราขุดแล้วนี่
อ๋อ
โอ้นี่แม่น้ำมูลเหรอ
ไม่ห้วย
อันนี้ห้วย
ลำห้วย
แม่น้ำมูลต้องลงไปนู่น
ลำห้วย
แม่น้ำมูลเราต้องไปอีกประมาณกิโลกว่า
อ๋อ
ร้อน นะมันจะขึ้นเต็มต้นหนึ่งปีที่แล้ว
อ๋อ
ไปทางนี้ได้ป่ะแม่น้ำมูลนะ
ไปได้นี่แหละทางไปแม่น้ำมูล
เออเดี๋ยวลองมาแล้วลองไปดูแม่น้ำมูล
ไปไหม
เออลองไป
กันหน่อย
เราไปดูกัน
ดูแม่น้ำมูลกันหน่อยเออ
เออ
มันจะไม่ได้เสียเที่ยวไง
เดี๋ยวเราจะไปดูแม่น้ำมูลกัน
เออจะได้ไม่เสียมาแล้ว
มันจะได้ไม่เสียเที่ยวไง
<laughs> อ้าว เออนี่ขุดพันธุ์มันแซงค่ะ
พันมันแซงไปปลูกนะคะ แม่
ร้อนมากอายเดินไปดูทางโน้นละไปรถละ
มันจะไม่ค่อยมีหัวนะ มันจะมีแต่ราก
แต่มันปลูกขึ้นใช่ไหม
ขึ้น เพราะว่ามันขึ้นต้นกับรากมันไง เออ นี่มาสินี่หลายๆนี่ นี่ เงานี่หลายๆนี่ ขุดไปเป็นพัน เวลาไอเอ็มกินจะได้คิดถึงป้าควร
<laughs>
<laughs> กินมันแซงทีไรอุ้ยมันแซงป้าควร
เออ
เนี่ยเอาใส่ถุงเด้อ เตียงมันอันนี้ก็ขึ้นนะ
เลิกเอาใส่ไปใส่ไป ลากมันเนี่ยนะ
รากมันเขาเรียกไหลมัน
อ๋อ
เราปลูกด้วยไหล
อ๋อ
มันขึ้นเอง ปลูกครั้งเดียวไม่ได้ปลูกอีก
เออข้อนี้ข้อเดียวก็พอแล้ว
เอาอีกเอาไปเยอะๆเนี่ยมีหัวด้วย
นี่แหละพอแล้ว นี่ก็ปลูกได้เยอะแยะเนี่ย โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
ถ้าลงน้อยทำไมลงน้อย
อันเดียวปลูกได้เยอะแยะเลยนี่
นี่รากใหญ่ๆ
เออ นั่นแหละพอแล้ว
ตัดใบมันออก หรือกวนลงไปเลยก็ได้เวลาเราไปปลูกให้เราตัดออกก็ได้
เออนั่นละนั่นละ
เยอะแยะเลย ถ้าจะมาเที่ยวทีหลังให้มาประมาณ ปีใหม่อ่ะ จะได้หัวไปกินด้วย
อ๋อ
มาปีใหม่ช่วงนั้นกำลังขุดพอดีเลย กำลังสนุกสนาน
อ๋อ <laughs>
<laughs> กำลังสนุกสนาน
ปีใหม่เขาไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่บ้านรถมันเยอะไง ก็อยู่บ้านกัน
อ๋อ ใช่
ลูกก็บอกไม่ต้องไปไหน <laughs> อยู่บ้าน
เพราะว่ามันอันตราย พวกขี้เหล้าเมายา
อืม
เนี่ยเต็มเลย
เออนั่นแหละพอแล้ว เออนั่นละ
เออ มีหากบางไงได้นั่นอยู่ในถุงปุ๋ยนั่นเอามานำแน่น่ะเห็นบ่นี่นี่อยู่นั่นมองเสียมซักอยู่น่ะเออ เออ นอเอาใส่ถุงเราก็ไป
ออกรากขาวเลยใช่ป่ะนั้นนะ
อืม
เออ
เขากำลังแทงหน่อ
เออพอแล้วพอแล้วแค่นั้นแหละพอแล้วหนู
เออเอาใส่ถุง
พอแล้วกบกบ
ถุงเราก็ใส่น้ำให้เราจะนอน
ต้องใส่หนาเบอร์
เอาน้ำใส่กูมันเหี่ยวใส่น้ำนิดนึงพอมันชุ่มไง
โล
แล้วเอ็มก็เอาไปใส่ถุง
เออมีถุง
สองชั้น เอามาบัน พาไปนู่นจะข้าว แป๊บเดียวเองหรอก
มีไม่นั่นในรถอะมีถุงใหญ่ เพื่อนๆเราก็มาเอาพันธุ์มันแตงที่บ้านป้าควรแล้วนะคะ เราก็จะกลับกันแล้ว bye bye นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ